วันนี้เราจะมาดูเรื่องที่ กำลังเป็นที่จับตามองในกัมพูชา คือมันมีสัญญาณความไม่มั่นคงบางอย่าง ปรากฏขึ้นมาชัดเจนเหมือนกัน ภายใต้รัฐบาลชุดปัจจุบันที่ก็สืบทอดอำนาจต่อมาจากคุณฮุนเซนนะครับ
ค่ะ
งั้นเรามาลองแกะประเด็นแรกเขามีการตั้งข้อสังเกตว่า การตัดสินใจของรัฐบาลกัมพูชาก่อนหน้านี้ ที่ดูเหมือนตั้งใจจะสร้างประเด็นความขัดแย้งกับไทยเนี่ย ผลลัพธ์มันกลายเป็นเหมือน ไฟที่มันย้อนกลับมาเผาตัวเองซะงั้น
อ๋อค่ะ
คือแทนที่จะไปกระทบฝั่งไทยอย่างที่อาจจะตั้งใจไว้ กลับกลายเป็นว่าไปสั่นคลอนรากฐานภายในประเทศตัวเองซะมากกว่า
ซึ่งผลกระทบที่ตามมาจากการกระทำแบบนั้น คือมันเหมือนกับไปเปิดเปลือยปัญหาภายในของกัมพูชาให้โลกภายนอกเห็นชัดขึ้น แล้วมันก็นำไปสู่แรงกดดันจากนานาชาติที่ เพิ่มมากขึ้นตามมา เหมือนเป็นการเปิดประตูให้ปัจจัยภายนอกเข้ามามีบทบาทได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นถัดมาเรื่องแรงกดดันจากนานาชาตินี่เอง ทั้งสหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือแม้แต่เกาหลีใต้ ประเทศเหล่านี้เริ่มมองเห็นปัญหาเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การค้ามนุษย์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้
ค่ะ
ซึ่งก็มีการกล่าวหานะครับว่า เครือข่ายพวกนี้มันเติบโตได้ภายใต้การคุ้มครองของกลุ่มอำนาจเดิมมานานแล้ว
การที่นานาชาติเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นอย่างที่เห็นตามข่าว มีการช่วยเหลือเหยื่อ มีการเข้าไปจับกุมอะไรต่างๆ มันยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับสภาวะที่ใกล้เคียงกับรัฐล้มเหลวในบางมิติ โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนชาวกัมพูชาเอง
คำว่ารัฐล้มเหลวคือหมายถึงสภาวะที่รัฐบาลอาจจะแบบว่าสูญเสียความสามารถในการควบคุมสถานการณ์สำคัญสำคัญไป โดยเฉพาะปัญหาอาชญากรรมที่มันโยงใยกับต่างชาติแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันเริ่มมีปัญหา จนส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ทั้งในสายตาคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย ซึ่งความอัดอั้นของประชาชนจากปัญหาเหล่านี้เอง เป็นที่มาของกรณีที่เป็นรูปธรรมมากๆ ก็คือเรื่องของคุณพินโสพล มัคคุเทศก์วัย 51 ปีจากเมืองเสียมเรียบค่ะ
อาชีพมัคคุเทศก์นี่ปกติเขาต้องพึ่งพาความสงบเรียบร้อย ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศมากๆเลยนะครับ แต่เขากลับเลือกที่จะโพสต์ข้อความแสดงความรู้สึกส่วนตัวที่อัดอั้นมากๆลงโซเชียลมีเดีย มันก็น่าจะสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการตอบสนองของภาครัฐต่อการโพสต์นั้น ตามข้อมูลคือคุณพินโสพลเนี่ยถูกจับกุมแล้วก็ตั้งข้อหาที่หนักมากนะคะ คือ สมคบคิดเพื่อก่อการกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 453 โทษจำคุกนี่ 5-10 ปีเลยค่ะ
โห โทษฐานกบฏเลยเหรอครับ จากการโพสต์ข้อความเนี่ยนะ ฟังดูรุนแรงมากจริง ๆ ครับ
ความรุนแรงของการตอบโต้ที่มันดูเหมือนจะไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำเลยเนี่ย มันอาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกไม่มั่นคง ความหวาดระแวงของตัวระบอบเองที่มีต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน ขนาดองค์กรสิทธิมนุษยชนอย่างลิชาโดที่ทำงานในกัมพูชา เขาก็ยังออกมาประณามเลยค่ะว่า ข้อหาเนี้มันรุนแรงเกินไป แล้วก็เป็นการคุกคามเสรีภาพในการแสดงออกอย่างชัดเจนด้วย
การตอบโต้ที่ดูแข็งกร้าวแบบนี้ แทนที่จะสร้างความน่าเกรงขาม มันกลับกลายเป็นการเปิดเผยความเปราะบางให้เห็นชัดขึ้นหรือเปล่าครับ แบบนั้นหรือเปล่า
เป็นไปได้ค่ะ คือการกระทำแบบนี้อาจถูกตีความได้ว่า เป็นการแสดงความอ่อนแอมากกว่าความเข้มแข็ง เหมือนกับแสดงออกถึงความกลัวต่อเสียงของประชาชนตัวเอง ซึ่งมันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของผู้นำโดยตรงเลยนะคะ
แล้วท่าทีของผู้นำอย่างคุณฮุนมาเน่ในช่วงเวลาแบบนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
มีการกล่าวถึงคำปราศัยของคุณฮุนมาเนตที่ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนยุติการตั้งคำถามเกี่ยวกับความสูญเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทหารหรือเรื่องดินแดน แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาล
การเรียกร้องความเชื่อมั่นก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้นำทำกันนะครับ แต่ในบริบทแบบนี้มันจะส่งผลยังไง
ประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตคือประสิทธิผลของคำพูดลักษณะนี้มันขึ้นอยู่กับรากฐานความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลอยู่เดิมนะคะ ซึ่งการกระทำก่อนหน้านี้อย่างเช่น การตอบโต้อย่างรุนแรงกับกรณีมัคคุเทศก์หรือว่าข้อกล่าวหาเรื่องการปฏิบัติต่อทหารที่ไม่ดี มันอาจจะไปกัดเซาะความไว้วางใจนั้นลงไปพอสมควรแล้วทำให้คำร้องขอความเชื่อมั่นแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรก็ได้ค่ะ
ยังมีการเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในประเทศไทยช่วงที่มีความตึงเครียดแถวชายแดนด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าภาพที่ออกมามันต่างกันพอสมควร
ใช่ค่ะ ชี้ให้เห็นภาพความแตกต่างตรงนี้ชัดเจน โดยยกตัวอย่างเหตุการณ์ในไทยช่วงนั้น ที่เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขึ้นมา มีการสนับสนุนกองทัพจากประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนรายใหญ่อย่าง Gulf Energy หรือ BTS Group ก็บริจาคเงินสนับสนุนกันบริษัทละ100 ล้านบาทเลย ยังไม่รวมการบริจาคจากประชาชนทั่วไป หรือการแสดงความเคารพให้เกียรติทหารอีกนะคะ
ความแตกต่างตรงนี้ เขาพยายามจะสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษครับ
ความสามัคคีในไทยเนี่ยดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นจากความไว้วางใจแล้วก็ความรู้สึกร่วมที่มีอยู่เดิมเป็นทุน ในขณะที่สถานการณ์ในกัมพูชา การกระทำของรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาว่าปิดกั้นคำถาม หรือว่าละเลยความเป็นอยู่ของทหาร มันกลับเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นเดิมลงไปเรื่อยๆทำให้การเรียกร้องความเป็นปึกแผ่นมันอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ
ครับ ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งแรงกดดันจากข้างนอก ความไม่พอใจจากข้างใน แล้วก็ความพยายามควบคุมของรัฐบาล มันนำไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่า ภาวะชะงักงันทางการเมือง หรือ deadlock ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แนวคิดเรื่อง deadlock ก็คือ เขาอธิบายถึงสภาวะที่ระบอบการปกครองเนี่ยยังคงสามารถควบคุมกลไกอำนาจรัฐได้อยู่ ทั้งทหารตำรวจยังคุมได้สามารถปราบปรามผู้เห็นต่างได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ได้สูญเสียองค์ประกอบสำคัญมากๆไป2อย่าง อย่างแรกคือความชอบธรรมในสายตาประชาคมโลก และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือความศรัทธาและความไว้วางใจจากประชาชนในประเทศตัวเองค่ะ
อื้อหือเหมือนกับว่ายังยืนอยู่ได้ด้วยอำนาจปืนก็จริง แต่ว่าหัวใจของประชาชนกับเสียงสนับสนุนจากนานาชาติมันได้หลุดลอยไปแล้ว
เป็นสภาวะที่เปราะบางมากค่ะ ภายนอกอาจจะดูเหมือนควบคุมได้ แต่ฐานรากจริง ๆ ทั้งทางสังคมการเมืองมันกำลังผุกร่อนลงเรื่อยๆ แล้วยิ่งพยายามปิดปากผู้เห็นต่างอย่างการจับกุมมัคคุเทศก์หรือนักข่าวที่วิดีโอพูดถึงเนี่ย มันก็ยิ่งส่งผลในทางตรงกันข้ามเข้าไปอีก
ครับ เขาเปรียบเปรยว่ามันไม่ใช่การดับไฟนะ แต่เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อต้าน
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังทีเดียวนะคะ แนวคิดก็คือการกดขี่ความอยุติธรรม มันไม่ได้ทำให้ความไม่พอใจมันหายไปไหน แต่มันกลับฝังรากลึกลงไปในใจของผู้คนแทน เหมือนการเป็นบ่มเพาะความรู้สึกต่อต้านให้มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งถูกกดทับมากเท่าไหร่ รากของการต่อต้านมันก็จะยิ่งหยั่งลึกแล้วก็แผ่ขยายออกไป รอวันที่จะเติบโตขึ้นมาพร้อม ๆ กัน
เหมือนกับการอัดสปริงให้มันแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ รอวันที่จะดีดตัวกลับอย่างรุนแรง
ใช่ค่ะ ซึ่งภาพการดีดตัวกลับนี้ก็นำไปสู่การคาดการณ์ถึงอนาคตที่เป็นไปได้
เขามีการคาดการณ์อะไรไว้บ้างครับ
มีหลายประการที่น่าสนใจค่ะ อย่างแรกเลยคือความเป็นไปได้ที่กรุงพนมเปญอาจจะกลายเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจากนานาชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนหรือเกาหลีใต้ที่อาจจะต้องเข้ามาเพื่อจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติโดยตรง เพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นอาจจะไม่สามารถหรืออาจจะไม่เต็มใจที่จะจัดการปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปแล้ว
หมายความว่าปัญหาอาชญากรรมที่มันสะสมมานาน มันอาจจะรุนแรงถึงขั้นที่ต้องพึ่งพากำลังจากภายนอกเข้ามาช่วยแก้ไขเลยเหรอครับ
ประการที่ 2 คือเรื่องขวัญและกำลังใจของกองกำลังความมั่นคงภายในของกัมพูชาเอง ที่อาจจะตกต่ำลงเรื่อยๆ จากสภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ ความยากลำบากในการดำรงชีพ คือความจงรักภักดีต่อตระกูลฮุนอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักอีกต่อไปแล้ว แต่จะถูกแทนที่ด้วยการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองของครอบครัวมากกว่าค่ะ
ครับ ปัจจัยเรื่องปากท้องนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆจริง ๆ ครับ มันส่งผลต่อความมั่นคงได้โดยตรงเลย
และประการสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่น่ากังวลที่สุดนะคะ คือโอกาสที่การลุกฮือของประชาชนในวงกว้าง อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นพลังที่มันยากจะหยุดยั้งได้ ถ้าความอดทนของผู้คนมันเดินทางมาถึงจุดที่สุดจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
ฟังดูเป็นภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วก็ตึงเครียดมากๆเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเขาสรุปว่า ต้นตอของวิกฤตการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันมาจากอะไรเป็นหลักครับ
ผู้จัดทำวิดีโอเขาย้ำนะคะว่า วิกฤตการณ์ที่มันก่อตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นผลพวงโดยตรงมาจากการตัดสินใจ แล้วก็การกระทำของผู้นำเอง ที่ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับการรักษาอำนาจส่วนตน มากกว่าการดูแลความเป็นอยู่ ความรู้สึกของประชาชน การกระทำหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะที่วิดีโออ้างถึงการสร้างความขัดแย้งกับไทยเนี่ย ไม่เพียงแต่มันไม่ส่งผลดีอะไรเลย แต่มันกลับไปเปิดแผลภายใน แล้วก็ทำลายความไว้วางใจของประชาชนลงไปเรื่อย ๆ ค่ะ
กลายเป็นว่าศัตรูที่อันตรายที่สุด อาจจะไม่ใช่ภัยจากข้างนอก แต่เป็นนโยบายและการกระทำที่ทำลายความเชื่อมั่นจากภายในเอง แบบนั้นหรือเปล่าครับ
บทเรียนจากประวัติศาสตร์ ระบอบการปกครองที่เพิกเฉยต่อเสียง หรือความต้องการของประชาชนเนี่ย มักจะเผชิญกับความท้าทายที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนเสมอๆ
ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญๆที่ได้จากการพิจารณาเนื้อหาวันนี้กันอีกครั้งนะครับ ข้อแรกเลย มีการชี้ว่าระบอบฮุนเซนกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านจริง ๆ ทั้งจากนานาชาติเรื่องอาชญากรรม ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็ความเดือดร้อนของประชาชนเอง
ค่ะ ข้อ 2 ความอดทนของประชาชนดูเหมือนจะลดน้อยลงไปมากแล้ว กรณีของคุณพินโสพลที่ถูกตั้งข้อหากบฏจากการแสดงความเห็นเนี่ย เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆ
ครับ ข้อ 3 การที่คุณฮุนมาเนตผู้นำออกมาเรียกร้องให้ประชาชนหยุดตั้งคำถาม อันนี้ถูกตีความเป็นการสะท้อนความไม่มั่นคง และก็ภาวะที่ขาดความเชื่อมั่นจากประชาชนไปแล้ว
ข้อ 4 มีการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกับสถานการณ์ในไทย ที่แสดงออกถึงความเป็นปึกแผ่น การสนับสนุนกองทัพอย่างชัดเจน เป็นผลมาจากความไว้วางใจที่มีอยู่เดิมนะคะ
และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 มุมมองที่นำเสนอคือ การพยายามกดปราบผู้เห็นต่าง โดยวิธีการที่รุนแรง มันกลับยิ่งเป็นการเร่งปฏิกิริยาต่อต้าน และอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมสถานการณ์ความไม่มั่นคงในกัมพูชา
ครับ ก็นับว่าเป็นการสำรวจที่ให้ภาคความซับซ้อน ความตึงเครียดที่น่าติดตามมาก ๆ ในประเทศเพื่อนบ้านเรา
ประเด็นเรื่องความไว้วางใจที่มันถูกทำลายลงไปนี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะในบริบทของโลกยุคดิจิทัลแบบนี้ ที่ข้อมูลข่าวสารหรือแม้แต่ความรู้สึกต่างๆ มันแพร่กระจายไปได้เร็วมากจริง ๆ
นั่นสิครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้สำหรับวันนี้ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อสายใยความไว้วางใจพื้นฐานระหว่างรัฐบาลกับประชาชน มันขาดสะบั้นลงไปแล้ว โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลหรือแม้กระทั่งความไม่พอใจ มันสามารถแพร่กระจายผ่านโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วไร้พรมแดน แม้ว่าจะมีความพยายามอย่างหนักในการควบคุมหรือปิดกั้นก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ค่ะ เมื่อเครื่องมือที่อาจจะถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมข้อมูล อย่างการสอดส่องหรือปิดกั้นโซเชียลมีเดียเนี่ย มันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกดทับเสียเอง แล้วยิ่งไปโหมกระพือความไม่พอใจให้ขยายวงกว้างขึ้นไปอีก หรือไปกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ อนาคตของสถานการณ์แบบนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าจับตามองกันอย่างใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ค่ะ